สวัสดีครับ แฟนเพจนิราชเมืองแกลง ตอนนี้อยู่แอดมินเก้าสิบนะครับผมอยู่ที่ถนนสายสามสิบหก หน้าศูนย์ฮอนด้า ชนคันนี้อะโด จักรยานยนต์นะชนท้าย ผู้ได้รับบาดเจ็บยังนอนอยู่นะ ผู้ได้รับบาดเจ็บยังนอนอยู่บนถนนนะเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวต้องทำการปฐมพยาบาลนะฮะ ตามภาพที่เห็นนะครับนี่ ช่วยแชร์นะถนนสายสามสิบหก ข้อมูลรถยนต์นะฮะ เป็นนิสสัน เอ็น วี นะฮะผอพึ่งจอจาน ห้าเก้าห้าสามระยองนะครับ ท่านที่เดินทางมาทางนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะฮะ เดินทางมาทางนี้ระมัดระวังด้วยนะครับ เออ เจ็ดวันอันตรายอันตรายทุกวัน นะจักรยานยนต์เป็น Honda Wave สีแดงนะฮะ เป็น Honda Wave สีแดงนะครับช่วยแชร์ไป นะตอนนี้อาสากู้ภัยสว่างความกุศลระยองกำลังทำการปฐมพยาบาลนะ พร้อมด้วยอาสา นะ ให้ดูได้ประมาณนี้นะ ดูมากไม่ได้นะฮะตอนนี้กำลังทำการปฐมพยาบาลกำลังตรวจ เอ ที เค อยู่นะฮะ รถจักรยานยนต์เป็น Honda Wave สีแดงเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูทะเบียนกันนะฮะ ทะเบียนก็เป็นหนึ่งกไก่บใบไม้เจ็ดสามแปดเก้าระยองนะฮะหนึ่งกไก่บใบไม้เจ็ดสามแปดเก้าบาดเจ็บที่ ศีรษะนะ บาดเจ็บที่ศีรษะ นี่นะฮะคันนี้นะฮะเย็นเลย ช่วยแชร์นะถนนสายสามสิบหก ช่วงหน้าศูนย์ฮอนด้าหน้าศูนย์ฮอนด้าลงสะพานต่างระดับทับมามาก็ ชิดขวาเลยนะสองช่องทางขวาเท่านั้นนะช่องทางซ้ายมีรถของเจ้าที่จอดอยู่ ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายนะขออภัยแก้ไขด้วยเป็นชายนะเห็นตัวเล็กๆรูปร่างเล็กๆพอดีเห็นมีหนวดนะมีหนวด ขออภัยด้วยนะ แต่ผมยาว นะครับ รถจักรยานยนต์ก็ประมาณนี้เลย ดิว ผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ตัวเล็กนะ
นี่ไงเพื่อนกันเข้ามาด้วยกัน
เรามาด้วยกันแหละเนาะมาทางไหนมาจากไหนกัน
มาจากนิคมครับ
มาจากนิคมกำลังจะไป
กำลังจะไปหอ
ไปหอนะ ชนกับ เอ็น วี คันนู้นใช่ไหม
ใช่ เอ็น วี เขาจอดอยู่ริมทาง
วีจอดอยู่ริมทาง ดิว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 ช่วยรถคันนี้กำลังจะเข้าอ่ะ โบกให้เขาหน่อย เข้าบ้าน น้องรถคันนี้ของใครเดินหน้าไปหน่อย ครับ คันนี้ของน้องปะ ถอยหลังนิด รถเขาจะได้ออกได้ ก็ตามนั้นเลยนะเจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาลอยู่นะ น้องชื่ออะไรครับคนนี้
ชื่อทีครับ
ชื่อทีติดต่อญาติแล้วใช่ไหม
โทร โทรหาอาจารย์เขาติดต่อยาก
โทรหาแล้วนะฮะ เรียนอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เทคนิคบ้านค่ายครับ
เทคนิคบ้านค่ายโอ้โห
ผมเรียนเทคระยอง
เทคนิคระยอง ดามขานะแต่ไม่ผิดรูปอ่ะอย่างงี้น่าจะไม่ผิดรูป ชื่อทีนะฮะอยู่บ้านค่ายเอ่อเรียนอยู่เทคนิคบ้านค่ายนะครับ เห็นที่แรกตกใจหมดเลยนึกว่าถลก
ผมก็ตกใจพี่
อืม รถเขาจอดอยู่ข้างทางหรือยัง
เนี่ยจอดอยู่ริมนี่เลยพี่
อ๋อ
แล้วก็แบบไม่ไม่มีไฟอะไรเปิด
ลูกพี่รถมานะระวังหน่อย ดีนะโรงเรียนปิดเทอมนะ
เขาฝึกงาน
ฝึกงานใช่ไหม
ก็เลยมาอยู่ของที่นู่นเลย
อ๋อ ท่านที่เดินทางมาทางนี้นะถนนสายสามสิบหก ใช้คำว่าระมัดระวังด้วยนะระมัดระวังด้วย นะครับเตือนภัยกันเลยนะฮะเห็น สัญญาณมือจากเจ้าที่ตำรวจ นะเจ้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าที่ อาสากู้ภัยสว่างพรนะ โบกให้สัญญาณมืออยู่นะฮะใช้สองช่องทางขวาเท่านั้นนะลงสะพานต่างระดับครับมาถนนสายสามสิบหก มุ่งหน้าเมืองระยองนะมุ่งหน้าเกาะกอยให้ใช้ช่องสองช่องทางขวาเท่านั้นนะฮะมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนท้าย อันนี้ของอันนี้ของพี่เหรอ
คนตูดก็ต้องร้อยร้อยเวรไง
ต้องรอร้อยเวรครับพี่
ร้อยเวรขนาดไหนได้เลยไง
แป๊บนึงนะเพราะว่ามันเจ็บยังไม่ได้เคลื่อนย้าย
ใช่ครับเมื่อกี้จอดอยู่นะจอดอยู่แล้วที่ก็ ไม่ได้ทำอะไรจอดอยู่ข้างทางทีนี้เขามาชนตูดนะมันต้องรถไหลออกไปเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับ
จอดอยู่จอดอยู่ขนาดนี้เราคงไม่ผิดอะไรนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ ก็เดี๋ยวจะต้องเคลื่อนย้ายนะจะต้องเคลื่อนย้ายนะ เคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลระยองนะน้องเป็นเยาวชนนะให้ดูเยอะไม่ได้ นะ ยังเรียนอยู่นะน้องยังเรียนอยู่นะครับ เรียนอยู่เทคนิคระยอง นะครับ ยังไงแล้วก็ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัย นะท่านที่เดินทางมาทางนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะ อันนี้คนขับขี่รถยนต์นะรถยนต์ผอพึ่งจอจาน ห้าเก้าห้าสามระยองนะตาม นี้เลยนะนิสสัน เอ็น วี นิสสัน เอ็น วี นะช่วงท้ายเดี๋ยวช่วงท้าย นะครับ ยังไงก็ขอให้น้องปลอดภัยนะช่วยกันภาวนาให้น้องปลอดภัย นะครับผอพึ่งห้าเก้าห้าสามผอพึ่งจอจานห้าเก้าห้าสามระยอง นะครับ
จอดตรงนี้อ่ะ
อ๋อจอดอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่
เต็มเต็มเลยนะเต็มแรง
ครับเต็มเลยผมผมผมแล้วผมก็ตั้งก็ได้ยินเสียงมันตึ้ม ความไวไวมากอ่ะแบบดังอ่ะ
ซ้ายซ้ายแต่ไม่ดังแล้ว
ดังก็ดังมากอ่ะ
เออ นะทั้งสองฝ่ายเลยอุบัติเหตุแบบไม่มีใครเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ โอ้โหครับ
จอดไว้ข้างทาง
รถคันนี้ไงพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ฝากเป็นกำลังใจให้เชียร์ด้วยและเป็นกำลังใจให้น้องด้วยที่ได้รับความปลอด ได้รับบาดเจ็บนะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างที่ด่วนเลยนะครับ
มาเลยครับมาเลย
ตอนนี้รถคันนี้สาหัสเลยนะครับรถคันนี้สาหัสบริเวณหน้าหมู่บ้านเลยนะครับหน้าหมู่บ้าน บ้านเราฝั่งเลยนะครับตอน
นะครับก็ตามนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวจะต้องเคลื่อนย้ายน้องนำส่งโรงพยาบาลนะรถมารับแล้วนะฮะรถมารับแล้ว ขอให้น้องปลอดภัยนะฮะ น้องยังเป็นเยาวชนอยู่ให้ดูเยอะไม่ได้นะยังเรียนอยู่นะครับ เรียนอยู่เทคนิคระยองชื่อเล่นชื่อทีนะช่วยกันกดแชร์ไปนะฮะ พอดีทางเพื่อนของเขาที่มาด้วยเขาก็ติดต่อญาติและเขามาจากนิคมพัฒนานะฮะกำลังมุ่งหน้าไปที่หอ หอพักที่ระยอง นะครับ หอพักที่ระยองฝึกงานอยู่ที่ระยองนะประมาณนั้นรับแจ้งประมาณนั้นเลย ขอขอบคุณอาสากู้ภัย สว่างพรกุศลระยองนะฮะ ที่ช่วยกัน ปฐมพยาบาลนะฮะปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้น้องอยู่นะแล้วก็ทำการตรวจ เอ ที เค นะครับ ทำการตรวจ เอ ที เค แล้ว ตอนนี้มีการดามที่ขานะมีการดามที่ขา ดามที่ขานะ ช่วยกดแชร์ออกไปนะถนนสายสามสิบหกนะฮะ ถนนสายสามสิบหก ช่วง ช่วงไหนนะยังไม่ถึงศูนย์ฮอนด้านะตรงหน้าหมู่บ้าน การประพฤกษ์ตรงหน้าหมู่บ้านการประพฤกษ์นะ เออ ท่านที่เดินทางมาทางนี้ก็ระมัดระวังด้วย นะครับใช้คำว่าระมัดระวังด้วยนะฮะเนี่ยนะฮะใช้สองช่องทางขวาเลย นะฮะสองช่องทางขวาลงสะพานต่างระดับถ้ามามา ใช้สองช่องทางขวาเท่านั้นนะฮะตอนนี้กำลัง ขึ้นไปบอร์ดแล้วก็กำลังทำการเคลื่อนย้ายนะ น้องเป็นผู้ชายนะชื่อพีนะ จะทำการเคลื่อนย้าย ร่างผู้ได้รับบาดเจ็บนะนำส่งโรงพยาบาลระยองนะครับเนี่ยนะ ยกขึ้นรถแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวท่านจะเห็นรถ คันนี้นะเห็นรถคันนี้นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล นะ ทำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเลยนะฮะ โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคุณนะครับผมแอดมินเก้าศูนย์ก็จบรายงานสดเลยสวัสดีครับ